ครับ ได้วานเจ้าปรีชาช่วยตัดแต่งกิ่งมะม่วงเนาะ จ่ายค่าแรงให้ สามร้อยบาทอ๋อเท่าค่าแรงขั้นต่ำเลยนะช่วยเป็นผู้ช่วยทำงาน พร้อมกับได้กินข้าวปลาอาหารด้วยเนาะไอศครีมด้วยนะไหนดูไอศครีมนี่นะ นะดูไอศครีมไหมถือด้วย น่ากินไอศครีมเย็นๆด้วยนะ อ๋อ สุดยอดนะอ่ะกิน ไอศครีมด้วยไหนเอาเงินมาถ่ายเอาเลขมันชัดๆอีกทีดิ มันจังให้โชคว่ะถือดิดิ เออเลขอะไรมั่งนี่ ดูเลขดิดูเลขชัดๆดิ โอ้สองศูนย์หนึ่งด้วย โอ้หกหนึ่งหนึ่ง อ๋อหกแปดแปดเจ็ดสองสองเก้าศูนย์หกแปดแปดโอ้สุดยอดอ่ะ น่ะที่ช่วยกันได้ค่าแรงละ เนี่ยเดี๋ยวอีกยอมนึง อ่ะแดดอ่อนแดดร่มลมตกก็ลุยอีก